ก็สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ทางสวนเกษตรวันหยุดของเรามานำเสนอวิธีการตอนกิ่งของกิ่งฝรั่งนะครับ แล้วก็กิ่ง พืชผลอื่นๆนะครับ ในช่วงหน้าแล้งว่ามีมีวิธีการอย่างไรจะให้ออกรากได้ดีนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราก็ต้องควั่นออกก่อนนะครับว่า เอาเปลือกออกก่อน ครับ ในการควั่นกิ่งเนี่ยแล้วแล้วแต่ท่านจะใช้มีดควั่นกิ่งหรือว่า ใช้ครีมควั่นกิ่งก็ได้แบบที่ผมใช้อยู่นี่นะครับ ก็ซื้อมาชิ้นหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ รวมส่งด้วย ก็ใช้ได้ดีพอสมควรนะครับ พอควั่นเสร็จเราก็เอามีด ขูดเนื้อเยื่อนะครับ ที่เป็นเนื้อเยื่อ เจริญในเขาออกนะครับ เพื่อไม่ให้เวลาตอนกิ่งแล้วเนี่ยเนื้อเยื่อพวกนี้เจริญติดกันนะครับ จะทำให้รากของกิ่งตอนไม่ออกนะครับเราก็ต้องขูดให้เรียบร้อยขูดจากบนลงล่างนะครับ อย่าให้ อย่าให้โดนแผลด้านบนนะครับ ขูดเสร็จแล้วเราก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้มีเนื้อเยื่อ ที่เขาจะเจริญติดกันได้ดีนะครับการตอนกิ่งในช่วงหน้าแล้งนะจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือกิ่งตอนออกรากน้อยนะครับ โดยเฉพาะฝรั่งสายพันธุ์ไต้หวันเนี่ยจะออกรากยากมากนะประมาณสามเดือน ครับกิ่งที่ท่านเห็นนี้เนี่ยก็คือ ผมสาธิตให้ท่านดูว่ากิ่งตอน จะตอนหน้าแล้งเนี่ยจะใช้เทคนิควิธีการอย่างไรคือก็พอเราค่อนกิ่งอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ขูดขูดเอาเนื้อเยื่อออกออกเสร็จนะครับ แล้วก็เอา ขุยมะพร้าวนะครับ ที่เราแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ ก็คือน้ำยาเร่งรากที่ผมแช่ก็ไม่มีอะไรมากก็คือ ใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่าคาราบาวแดงหรือว่าลิโพวิตันก็ได้นะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เทลงไปนะครับ ผสม น้ำกับขุยมะพร้าวนะครับ แล้วแล้วก็ กะปิก็คือครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ละลายน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็เทลงไป แล้วก็เทน้ำลงไป ให้ท่วมขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็แช่ไว้หนึ่งคืนเสร็จนี้อันนี้ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เวลาเรานำมาใช้ก็ใส่ถุงให้เรียบร้อยประกอบกับกิ่งตอนนะครับอย่างนี้ ในการตอนกิ่งนะครับ ถ้าช่วงถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ย ให้หงายหงายด้านด้านที่เรา เอ่อเปิดแผลของถุงออกเนี่ยขึ้นด้านบนนะครับ เพราะว่าทำอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในช่วงหน้าแล้งเวลาเรารดน้ำเนี่ย น้ำจะไหลเข้าด้านที่เราเปิดแผลไว้นะครับ แล้วรากของกิ่งตอนนี้จะออกด้านล่างนะเพราะเนื่องจากว่าด้านล่างเนี่ยโดนแสงแดดน้อยนะครับ รากจะออกไปในทิศทางที่ไม่ค่อยโดนแสงแดดนะครับ ในเวลาเราตอนกิ่ง ให้หงายขึ้น แต่ว่าเวลาช่วงหน้าฝนเนี่ย ให้เราคว่ำคว่ำตัวนี้ครับคว่ำแผลที่เราเปิดเปิดแผลเพื่อเอากิ่งเพื่อเอาขุยมะพร้าวในตอนกิ่งเนี่ย ลงอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ย น้ำมันจะไหลลงเนี้ยนะครับ พอเข้าตุ้มตอนแล้วเนี่ยน้ำจะไหลไหลออกครับเพราะว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยน้ำมันเขาไหลเข้าเยอะมากเกินไปเนี่ย กิ่งตอนจะออกรากยากนะครับเราก็หันลงอย่างนี้แต่ถ้าหน้าแล้งเนี่ยให้หงายขึ้นเพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยขุยมะพร้าวเนี่ยจะโดนความร้อน เยอะนะครับความชื้นในอากาศน้อย ทำให้น้ำที่ที่อยู่ในขุยมะพร้าวระเหยออกนะครับทำให้ขุยมะพร้าวนี่แห้งพอแห้งแล้วเนี่ย รากก็ออกรากยากนะครับจึงจึงใช้วิธีการนี้ครับเป็นเทคนิคพื้นฐานนะครับในการตอนกิ่งก็คือ ทบทวนนะครับก็คือถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ยให้เอาแผลด้านบนที่เรากรีดถุงขุยมะพร้าวนี่หงายขึ้นนะครับให้เจอได้แสงแดดนะครับ รากจะออกด้านล่างนะครับแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ย ให้เอาแผลลงด้านล่างเพราะว่า เวลา น้ำฝนไหลมานี่ จะได้ไหลเข้าแล้วก็ออกด้านแผลนี้เลยนะครับทำให้น้ำไม่ขังในช่วงหน้าฝนนะครับ ทำให้ น้ำไม่ขังตุ้มในช่วงหน้าฝนแล้วก็รากก็จะออกได้ดีนะครับเพราะว่าความชื้นในตุ้มเนี่ยเหมาะสมนะครับ ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ย พอเราหงายขึ้นอย่างเงี้ยเวลาเรารดน้ำเนี่ย น้ำก็จะเข้าอย่างนี้แหละนะครับแต่ว่าในการออกรากเนี่ยรากจะออกเฉพาะด้านล่าง นะครับด้านบนเนี่ยจะออกยากเพราะว่ามันโดนแสงแดด รากที่อ่อนๆเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ยยังไม่แข็งแรงพอที่จะ สู้กับแดดหรือหาอาหารได้เองเนี่ยเขาจะออกเฉพาะด้านล่างนะครับ ดังนั้นถ้าอยากให้รากออกด้านทั้งด้านล่างด้านล่างด้านบนเนี่ย สำหรับผมก็คือมีเทคนิคง่ายๆก็คือเอา พลาสติกดำมาคลุม เพราะว่าผมไม่มีฟอยล์นะครับ ก็เลยใช้พลาสติกดำก็คือเป็นถุงถุงอย่างเงี้ยนะครับ ถุงถุงดำที่สวนผม ไม่ใช้แล้วครับคือก็คือทิ้งแล้วเพราะว่าใช้เพาะเพาะเมล็ด เพาะต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยก็คือถุงมันชำรุดแล้วใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็เพาะต้นไม้ไปหลายครั้งแล้วแหละมันก็เลยชำรุด โดนแสงโดนอะไรก็ชำรุดมาก็ ไม่รู้จะไปทำอะไรก็เอามาคลุมตัวนี้นะครับเพราะว่า ถุงเนี่ย จะเป็นการ ในการใช้ถุงจะเป็นการพรางแสง ให้กิ่งตอนอีกตอนหนึ่งนะครับเพื่อ ให้กิ่งตอนนี้ ออกรากในทุกทิศทุกทางนะครับซึ่ง รากจะสวยนะครับ แล้วก็รากออกง่ายกว่าที่เราไม่คลุมถุงดำไว้นะครับในช่วงหน้าแล้งแต่ถ้าหน้าฝนนี่ความชื้นอากาศเยอะไม่ต้องคลุมก็ได้ แต่ถ้าหน้าแล้งท่านใดที่ ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำหรือว่า รดน้ำไม่บ่อยครั้งไม่ได้ไม่ได้รดน้ำ บ่อยเนี่ยก็ใช้วิธีนี้จะทำให้รากออก ได้ดีนะครับ ซึ่งผมก็ทดลองทำแล้วก็ประสบความสำเร็จมาในระดับหนึ่งแล้วก็ อยากนำวิธีการนี้มาเสนอพี่น้องเกษตรกรให้ได้เป็นแนวทางและก็เป็นเทคนิค เบื้องต้นนะครับในการที่จะทำกิ่งตอนอย่างไรให้ ออกรากได้ดีนะครับ ในช่วงหน้าแล้งซึ่งหน้าฝนไม่ค่อยมีปัญหาครับ ก็ฝากเทคนิค เล็กๆน้อยนี้ไว้กับ เกษตรกรทุกท่านด้วยนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกร ประสบความสำเร็จและก็ร่ำรวยมีเงินทองในการทำการเกษตรทุกท่านขอบคุณครับ